หลายครั้งนะครับที่ชาว UX เราเนี่ยเริ่มออกแบบหน้าจอออกแบบ UI โดยการเปิด Figma เปิด Photoshop เปิด Adobe XD เปิดโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่แล้วเริ่มวาดหน้าจอลงทันที บางคนเป็นสาย dev เนอะเขียนโค้ดเลยไม่ต้องเสียเวลาไปนั่ง Figma เลยมากมาย แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนอะมันกลายเป็นเราเสียเวลาไปกับการดีไซน์ในส่วนที่อาจจะไม่ได้สำคัญจริง ๆ ดีไซน์ออกมาสวยแต่ปัญหาที่แท้จริงของผู้ใช้งานกลับไม่ถูกแก้ไข หรือการออกแบบให้ใช้งานง่าย ไม่ใช่สิ่งที่เราสนใจเลยด้วยซ้ำนะครับคลาสที่อยากจะมาแนะนำในวันนี้ชื่อว่า Paper Prototype ครับพลังแห่งกระดาษและปากกาเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถแก้ปัญหาการเสียเวลาแล้วต้องกลับมา rework ทำใหม่ มากมายก่ายกองของการทำ UX design ได้นะครับ ซึ่งในคลาสนี้เราจะมาคุยกันถึงเมื่อไหร่ที่กระดาษจะเป็นสิ่งที่ powerful มากกว่า เมื่อไหร่ที่เราควรจะใช้คอมเนาะคำว่า fidelity of design เนาะความสมจริงในการดีไซน์ แบบไหนใช้ตอนไหนเนาะมันจะมีสิ่งเรียกว่า wireframe เนาะ mock up hi-fi prototype เนาะ sketch กระดาษ สิ่งเหล่านี้แตกต่างกันยังไง เหมาะกับการใช้ณเวลาไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่ควรต้องระวังและ common mistake ที่คนมักจะทำผิดบ่อยๆ มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึงกันในคลาสนี้เนาะรวมไปถึงแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ แต่หลายๆ คนก็อาจจะยังไม่รู้ก็คือ การเลือกใช้ปากกา การวาดหน้าจอลงบนกระดาษ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดกระดาษ สิ่งง่ายๆ ที่หลายคนถ้ายังไม่เคยลงมือทำอะไรพวกนี้เท่าไหร่บางทีก็อาจจะเป็นคำถามที่มีอยู่ในใจได้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงกันในคลาสนี้ด้วย รวมถึงโจทย์ตอนท้ายเนาะที่เราจะมาลองดีไซน์ UI ของระบบง่ายๆกัน แล้วก็มาลองดูกระบวนการในการคิดแต่เราควรจะมีขั้นตอนในการคิดยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะมันไม่ใช่การใช้ tool เป็น แต่มันคือการที่เราแก้ปัญหาถูกต้องเนาะแล้วก็ความคิดและไอเดียที่ชัดเจนของเราเนาะซึ่ง tool ที่ดีที่สุดในการรวบรวมความคิดของเราให้ชัดเจนด้วยความเร็วที่สุด ก็คือกระดาษกับปากกานั่นเองนะครับ ในคลาสยาว 2.5 ชั่วโมงนี้เนาะไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐาน UX มากมายมาก่อนเนาะหรือใครมีประสบการณ์ในการทำ UX มานาน แต่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้เวลามากเกินไปหรือดีไซน์แล้วไม่ได้โฟกัสในสิ่งที่มันส่งผลต่อการแก้ปัญหาที่แท้จริงของ User หรือการใช้งานได้ง่ายเท่าไหร่เนี่ยก็มาเรียนคลาสนี้กันได้ครับ ก็พบกันที่ Pruxus Online School นะครับ คลาสชื่อว่า Paper Prototyping ครับ